เหลืองสีมองด้วยลูกมองด้วยสี เหลืองนะคะจำไว้ให้ดีสีอะไรนะยิน
สีอะไรคะ
ฝึกทักษะด้านภาษา
แยบนิ้วให้ยาว แล้วก็ดกไปมา ทำสิคะทำให้เหมือนพี่หนู เอาไม้ดูคุณครูดูปาก ได้เก่งมากพี่หนุนทำดูพี่หนุนดูพี่หนุนพี่หนุนคนสวย ไหนเม้มปากลงสิ ปาก พี่หนุนทำให้น้องดูทำไงเม้มปากลงก่อน น้ำมนต์พูดค่ะ เก่งมากเลย
ฝึกทักษะการช่วยเหลือตัวเอง และฝึกทักษะด้านสังคม ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนเด็กพิการให้เป็นเด็กปกติได้แต่เราสามารถลดปัญหาของความพิการลงได้ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จึงมีภารกิจหลักในการให้ความช่วยเหลือเด็กปัญญาอ่อนผู้ด้อยโอกาส
พระบรมราชินีนาถทรงเมตตารับไว้ในอุปถัมภ์ตลอดมาจนบัดนี้องค์พระเทพรัตนราชสุดาก็ทรงห่วงใยถามทุกข์สุขสม่ำเสมอเวลาพบกันก็จะทรงถามถึงการดำเนินงานของเราไปถึงไหนท่านทรงห่วงใยเรามาก การจัดงานนี้เราจะจัดปีละ1 ครั้งเพื่อให้เงินทุนต่างๆที่ได้มาเนี่ยก็จะมาช่วยบำรุงเด็กมูลนิธิมีถึง8 แห่ง นะคะในกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยมี5 แห่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้จ่ายของ5 แห่งเนี่ย ในเงินที่เราหาทุนมาได้เนี่ยปีหนึ่งก็30 กว่าล้านนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาทุกวิธีทางทางรัฐบาลก็ช่วยเอกชนบางบริษัทบางกระทรวงก็ช่วยแต่นั่นแหละเด็กมันมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะปีหนึ่งเรารับเด็กหรือช่วยเหลือเด็กเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าคน ก็หนักอยู่
นอกจากการช่วยเหลือเด็กภายในศูนย์แล้วทางมูลนิธิยังจัดหน่วยสังคมสงเคราะห์ออกไปเยี่ยมบ้านเด็กที่มีฐานะยากจนในชุมชนต่างๆเพื่อให้ความรู้และมอบเงินช่วยเหลือ
คุณย่านำเงินจำนวนนี้ซื้ออาหารเสริมให้กับเด็กทานด้วยนะคะ
ชีวิตของน้องเนยและย่ามีความสุขมากขึ้น น้องเนยสามารถช่วยตัวเองได้บ้าง ทำให้การดูแลที่ตกเป็นภาระของย่าทั้งหมดนั้นลดน้อยลงไปได้มาก
เก็บแล้วเก็บการเก็บแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคะ รออยู่ตรงนั้นก่อนค่ะ
บ๊ายบาย คุณผู้ชมครับเมื่อมาถึงวันแม่ของทุกๆปีนะครับสิ่งที่เรามักจะนึกถึงอยู่เสมอเลยแล้วก็มอบให้กับแม่ก็คือดอกมะลินั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อย่างปีที่ผ่านๆมาคุณสุพิญญามอบอะไรให้กับแม่บ้างฮะ
ดิฉันก็ให้คุณแม่สบายใจนี่ทำได้ง่ายสุดเลยนะ
ครับ
คิดดีทำดีพูดดีแค่นั้นแหละค่ะดิฉันว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยคงจะภูมิใจแล้วแหละแล้วคุณบรรจงล่ะคะ
แม่ผมอยู่ไกลอยู่จังหวัดนราธิวาสถ้าเกิดมอบดอกมะลิให้นี่สงสัยจะเฉาซะก่อน
คุณก็นั่งรถไฟไปได้เลย
ครับมอบการ์ดอวยพรให้เขียนความรู้สึกดีๆบอกว่ารักแม่นี่พอแล้วนะฮะ
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงออกด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพวกเราทุกคนนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนค่ะที่มาร่วมการแสดงออกซึ่งความรักคุณแม่ด้วยนะคะในรายการราชินียาสิริมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะวันนี้นะคะเป็นความร่วมมือโดยเฉพาะคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า
ครับ
SIRIKIT's พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 77 พรรษา 12 สิงหาคม 2552 ค่ะซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงคุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นประธานด้วยค่ะ
ครับและคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า SIRIKITS พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 77 พรรษา 12 สิงหาคม 2552 ซึ่งมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ท่านสาธิตวงศ์หนองเตยเป็นประธานครับ
แล้วก็ยังมีบรรดาผู้ประกาศข่าวนะคะผู้ดำเนินรายการจากสถานีโทรทัศน์ทุกๆช่องเลยนะคะก็จะเห็นกันได้ว่ามีการเปลี่ยนสลับหมุนเวียนกันตลอดเวลาในการดำเนินรายการในค่ำคืนนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนช่วยค่าใช้จ่ายในโครงการที่อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์3โครงการและอีก2มูลนิธิด้วยค่ะตามที่ปรากฏที่หน้าจอค่ะ
ครับ ครับก็ร่วมกันบริจาคกันได้นะครับและมาช่วงนี้เราจะมาฟังบทเพลงเพราะๆหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
จากศิลปินทั้งจาก The Star และ AF ที่จะมาบรรเลงเพลงให้เราฟังกันนะครับ
ค่ะ สำหรับเพลงที่จะได้ยินได้ฟังกันตอนนี้นะคะอย่างส่วนของดิฉันเองเนี่ยเป็นปิดเบรกช่วงสุดท้ายนะคะเป็นเพลงอยากบอกเธอเหลือเกินค่ะของคุณบอยพิษณุนิ่มสกุลวันนี้จะมาขับร้องโดยคุณกีธนชัยชนะอรรถการค่ะ
ครับและสำหรับเพลงแรกนะครับที่จะขับขานในตอนนี้นะครับก็คือเพลงรักพาเราไปของคุณพัชชา
ค่ะ
AF2 นะครับขับร้องโดยคุณพัชชาอเนกอายุวัฒน์นั่นเองนะครับติดตามฟังได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเวลาที่เรา หมดหวัง เหน็ดเหนื่อยบนทางที่เดินมาไกลแสนไกล ด้วยมือของใครคนหนึ่งที่รักและหวังดีอาจทำให้เรา ลุกเดินก้าวต่อไป ในบางคราวที่เราสับสน ก็อยากมีใครสักคนเข้ามาหากัน แค่เพียงถ้อยคำคำหนึ่งจากคนที่เห็นใจ ไม่มีเสียงใด ดีเกินกว่าคำนั้น เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กันก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหวพลังแห่งรักจะพาเราไป สู่ทางที่สวยงาม ในบางทีที่เรา ขัดแย้ง อาจหมดเปลืองแรงและทำให้มีน้ำตา แค่ลองตั้งต้นกันใหม่เปิดใจและรับฟังให้ความเข้าใจ เป็นทางแก้ปัญหา เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กันก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหวพลังแห่งรักจะพาเราไป สู่ทางที่ดี Oh, no. Oh, da da. เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กันก็พลังปาฏิหาริย์ ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหวพลังแห่งรักจะพาเราไป แค่เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กันก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจ และความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหวพลังแห่งรักจะพา เราไป สู่วันที่สวยงาม